สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนเช่นเดิม และแน่นอนว่าวันนี้เราอยู่กันใน map Brookhaven จ้าวู้ฮู้ และที่สำคัญนะคะ วันนี้เราจะมาตามหาความลับใน map นี้กันต่อ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยพี่ฝนได้คริสตัลจากบ้านหลังนี้มา ใช่แล้วล่ะค่ะพี่ฝน เอาอย่างนี้ดีกว่า พวกเราเข้าไปตามหากันต่อดีกว่าเนาะโอเคเอมมี่ตามพี่ฝนมาเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเอาคริสตัลข้างบนนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่ทราบ ในบ้านหลังนี้นะคะ จะมีช่องว่างๆ เป็นห้องลับตรงนี้ เป็นห้องใต้หลังคา เราสามารถขึ้นไปได้จ้ะ ฮึบ กระโดดขึ้นมาเอมมี่ พอขึ้นมาได้แล้วนะคะ เราก็จะมองเห็นคริสตัล เก็บมาเลยค่ะ และนอกจากจะมีคริสตัลแล้วนะ เรายังสามารถเปิดตู้เซฟได้ด้วยมีเงินเยอะมากๆ ทำให้เรากลายเป็นมหาเศรษฐี ในพริบตาเลยจ้า โอ้โห ดูตัวอย่าง <laughs> เอมมี่โปรยเงินใหญ่เลย แต่ว่าพี่ฝนสงสัยนะคะ แท่งคริสตัลอันเนี้ย เราสามารถเอาไปใช้บริเวณไหนในบ้านได้หรือเปล่า หรือว่าเราจะเอามาเปิดที่คอมพิวเตอร์ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูในบ้านก่อนนะคะ ห้องนี้มีที่ให้เราเสียบคริสตัลหรือเปล่า ไม่มีนะ ต้องดูหลายๆห้องนะคะ เพราะว่าบ้านค่อนข้างใหญ่ เราจะดูทุกซอกทุกมุมเลย ความลับอาจจะมีเพิ่มก็ได้นะ หรือว่าจะอยู่ในตู้เสื้อผ้าโอ้พูดไม่ทันขาดคำนี่ไง มันมีความลับซ่อนอยู่อีกแล้ว บริเวณตู้เสื้อผ้านะคะ มีช่องลับทำให้เราสามารถหล่นลงมาที่ชั้นลงรถได้ด้วยอ่ะ โอ้ อย่างเจ๋งเลย เอาล่ะ เราจะต้องตามหาที่ใส่คริสตัลต่อนะคะ อันนี้น่าจะเป็นห้องใต้บันได เอาไว้สำหรับเก็บของมากกว่า มีตรงไหนที่สามารถใส่แท่งคริสตัลอันนี้ได้นะ ออกไปหานอกบ้านดีกว่า เอมมี่เจอไหม เอมมี่ยังไม่เจอเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวพี่ฝนจะไปหาบริเวณหลังบ้านนะคะ สนามเด็กเล่นมีที่ใส่คริสตัลไหม ไม่น่าจะมีนะ แหมสนามเด็กเล่นก็น่าเล่นจริงๆเลยนะ อยากกลับไปเป็นเด็กอีกจัง เอาล่ะ ต้องตามหา ไม่มีอ่ะเอมมี่ ทำยังไงดี เอาอย่างนี้ไหมพี่ฝน ลองไปหน้าบ้าน เอมมี่เห็นอะไรบางอย่าง จริงเหรอ เห็นอะไรอ่ะ ขอไปดูหน่อยนะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยเอมมี่ นี่พี่ฝน นี่พี่ฝนนั่นไง มันมีโบสถ์อยู่ โอ้ นั่นน่ะเหรอ โบสถ์เหรอ แล้วมีไว้ทำอะไรอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ลองเข้าไปดูสิ โอเคเอมมี่ ดีมากเลย ตรงนี้มีโบสถ์ด้วยนะคะ ขอเข้าไปดูนิดนึงดีกว่า มันอาจจะมีความลับอะไรบางอย่างก็ได้ ข้างในโบสถ์ ก็เหมือนโบสถ์ปกติธรรมดาโอ้เอมมี่กดอะไรมา มันเป็นเหมือนกับโลงศพอะเดี๋ยวขอกดใหม่นะเอมมี่กดตรงไหนตรงนี้หรอว้าว มันมีโลงศพออกมาได้ด้วยค่ะ มีหนังสือนะคะ น่าจะเป็นคัมภีร์ไบเบิลโอเค อ่านแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวขอสำรวจบริเวณนี้ก่อนนะจ๊ะ ตรงนี้มันมีลำแสงอะไรก็ไม่รู้อะ ชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะมันอาจจะเป็นความลับก็ได้ โอ้เอมมี่เยี่ยมยอดมากเลยข้างในนี้เราสามารถ enter name ได้เปลี่ยนชื่อได้หรือเปล่า หรือว่า เฮ้ยโอ้ my god เฮ้ยเอมมี่พี่ฝนสามารถเข้ามานอนข้างในโลงศพได้ด้วยโอ้โห แถมเจอความลับ นี่รูปภาพใครกันน่ะ หรือว่า เอ๊ะ ภาพมันเก่าๆนะคะใครกันนะพี่ฝนไม่รู้เหมือนกันนะเอมี่ ไหนไหนไหนขอเอมมี่เข้าไปดูบ้างเจอไหม โอ้ยเจอแล้วพี่ฝนแล้วเอมมี่รู้จักชายคนนั้นหรือเปล่าอ่ะไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยพี่ฝนกดอะไรอ่ะเอ้ยเอมมี่อันนี้มันเป็นระฆังโบสถ์ ว้าวสุดยอดไปเลยเดี๋ยวเอมมี่ลองกดนะพี่ฝนจะออกมาดูข้างนอกว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า เพราะว่าพี่ฝนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างแวบๆเมื่อกี้โอเคเดี๋ยวเอมมี่เข้าไปกด โอ้ my god เราเห็นแสงวิบวับค่ะ น่าจะเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างนะถ้าเรามาตอนกลางคืนแล้วกดระฆังแล้วก็มันอาจจะมีความลับเพิ่มขึ้นก็ได้ พี่ฝนจะเอาบันไดนะคะแล้วก็จะขอขึ้นไปสำรวจด้านบนก่อนมันอาจจะมีความลับซ่อนอยู่อีกฮึบ เอมมี่ช่วยพี่ฝนหน่อย กดบันไดขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะได้ค่ะโอเค ขึ้นไปได้ไหมเนี่ย อุ้ยเอายังไงดีอะโอ้นี่ไงได้แล้วนี่เอมมี่ตามขึ้นมาแล้วอึบ ฮึบ เอมมี่ขึ้นไปก่อนนะโอเคเอมมี่กระโดดขึ้นไปเลยเฮ้ยโอ้โห พี่ฝนตกอะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเอมมี่รอข้างบนก่อน ค่อนข้างยากเหมือนกันนะฮึบ ฮึบ เฮ้ยหล่นลงมาอีกแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ฮึบ พี่ฝนกะจังหวะดีๆฮึบได้แล้วเอมมี่ นี่ไงเราขึ้นมาบนหลังคาโบสถ์เรียบร้อยแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะลองสำรวจดูนะคะว่าด้านบนนี้มันมีความลับอะไรหรือเปล่า เฮ้ยเอมมี่ พี่ฝนเห็นอะไรอะ่ะ มันมีปุ่มหรือว่าเราจะสามารถเอาคริสตัลเข้าไปเสียบด้านในได้ ลองดูนะเอมมี่เอมมี่กดที ฮึบ ฮึบ เฮ้ย ได้จริงๆด้วย โอ้ my god สุดยอดไปเลย พี่ฝนคิดออกแล้วค่ะ แท่นส่องแสงสว่างข้างล่างเมื่อกี้ มันจะต้องมีความลับแน่นอน เอาล่ะ หลังจากที่เรากดปุ่มแล้ว มานี่เลย เอมมี่ตามมา ดูสิ มีบางอย่างจริงๆด้วย มันมีปุ่มกดเพิ่มขึ้นมาค่ะ เอาล่ะ เอมมี่ มาทางนี้เร็ว เดี๋ยวพี่ฝนจะลองกดดูนะ เฮ้ย ตื่นเต้น มันไปไหนอะ โอ้ my god นี่เรา teleport ได้ สามารถขึ้นมาด้านบนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย น่าจะเป็นด้านหลังของเมือง Brookhaven นะคะ มีบ้านเก่าๆด้วย สังเกตเห็นว่าบ้านหลังนั้นปลีกวิเวกออกมาจากเมือง มันจะต้องมีความลับแน่นอน แล้วฝั่งนั้นเราสามารถไปได้หรือเปล่า ต้องกลับไปกดอีกรอบหนึ่งนะคะ ดูซิมันมีสองฝั่งอะ น่าจะเป็นที่สำหรับ teleport ไปนะคะ กลับไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปกดปุ่ม เอมมี่มาเร็ว ตามพี่ฝนมา พี่ฝนรอเอมมี่ด้วย โอเค กดฮึบเฮ้ยมาได้ เฮ้ยเฮ้ยจริงๆอะ ว้าว เรามาอีกฝั่งหนึ่งจริงๆด้วยค่ะ ฝั่งนี้ มันเป็นโรงนานะคะ เอมมี่ไปไหน โอ้ เอมมี่อยู่นู่นโอ้โห ทำไมแยกกันไปอะ ฝั่งนี้มันเป็นโรงนานะคะ แล้วก็เป็นฟาร์มม้า ว้าว เราเจอความลับอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวลองกลับไปที่บ้านใหม่ แล้วก็ไปที่โบสถ์ ดูสิว่าถ้าเราลองกดอีกมันจะเกิดอะไรขึ้น เอมมี่กำลังตามมานะคะ เฮ้ยตื่นเต้นจังเลย มันสามารถ teleport ไปที่ไหนได้อีกหรือเปล่า ชึบ เอ้า กลับมาที่เดิมเหรอ แล้วเอมมี่ <laughs> เอมมี่อยู่ฟากนู้น ทำไมเวลา teleport เนี่ย เราถึงไม่มาด้วยกันนะ อีกรอบหนึ่งสิเอมมี่ รีบกลับมานะ ลุ้นจังเลยอะความลับมีเยอะจริงๆนะทุกคนนั่นไง เอมมี่มาแล้ว โอ้โห อีกรอบนึง อีกรอบนึง ดูซิคราวนี้เราจะสามารถไปอยู่ที่เดียวกันได้เปล่า พี่ฝนรอเอมมี่ด้วย โอเค นี่มาอีกแล้ว ที่ไหนอะ นั่นไง แสดงว่าในเมืองนี้นะคะ มีที่สำหรับ teleport แค่2ที่ด้วยกัน โอเค มันเป็นความลับที่แบบ top secret surprise มากๆเลยอะทุกคน โอ้ย วันนี้ได้ความลับมาใหม่ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะตามหาความลับแบบนี้ เหมือนกับพี่ฝนแล้วก็เอมมี่แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะ คลิปหน้าจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่ ในเมือง Brookhaven อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะ วันนี้ bye จ้า